วันนี้ได้เลิกจัดพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่เลย
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะเล่าก่อน
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆด้วยคือปกติสัมภาษณ์ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่แบบเหมือนทุกเขาเรียกว่าได้ทั้งทีมต่างชาติมาได้พี่ๆนักแสดงทุกคนมาร่วมงานนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมดีใจมากๆเลย
อย่างก่อนหน้านี้เองโปรเจกต์เรามันก็แบบมีการเลื่อนมีการเปลี่ยนอะไร
ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายเลยวันนี้มันถือว่าเคาะสำเร็จแล้ว
ครับ
เนาะเห็นภาพได้เริ่มเห็นภาพยังคะว่าซีรีส์เราจะออกมาเป็นประมาณไหนหรือแบบ
ต้องเริ่มเห็นภาพแล้วสิครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายช่วงปลายเดือนนี้แล้วครับผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้ดูภายในปีนี้แล้วกันครับ
อันในส่วนของถามถึงนักแสดงก่อนอ่ะให้คุณมิวเป็นตัวแทนแล้วกันพูดว่าแบบได้ยังไงมาจีบใครอะไรยังไงมาบ้าง
โอ้ยเล่าทีละคนนี่ยังไงดีอะ
รวมๆเลยก็ได้ค่ะ
เออจีบทุกคนเลยได้ไหมครับ <laughs> จริงๆเพราะว่าคือด้วยความบทเนี่ยตรงต้นฉบับนะครับผมเป็นมาจากต่างชาติทำให้การมอง cast เนี่ยค่อนข้างยากมากๆครับผมแล้วก็แบบโหยเอายังไงดีนะกับแบบตัวบทแต่ละตัวดีก็เลยแบบต้องบอกว่า จีบ นักแสดงคุณภาพจากของประเทศไทยมา <laughs> ด้วยในโปรเจกต์นี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนอีกรอบนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆ
มีแบบรุ่นเดอะหลายท่านเลย
พี่ๆเขายังวัยรุ่นอยู่เลย
มากความสามารถพี่แท่งพี่แท่งพี่แท่งเลยอ่ะ
พี่แท่งครับหลบ
พี่โน่ก็แบบว่าเป็นแบบปรมาจารย์
ปรมาจารย์
อะยังไงคะเราทั้งคู่ค่ะพี่โน่พี่แท่ง
เอาเลยพี่แท่งแทนเลยพอเขาพูดเรื่องรุ่นเดอะพี่แท่ง
ไม่ แปลกใจแล้วก็ตกใจนิดหน่อยที่มิวเนี่ย ก้าวเข้ามาสู่วงการซีรีส์
เชิญเลย
ไปเลยทั้งคู่เลยค่ะเดือดทั้งคู่เลย
เชิญเลยครับเชิญเลย
คือค่อนข้างจะแปลกใจแล้วก็ ตกใจเล็กน้อยเพราะว่ามิวเนี่ยเขาจะเก่งร้องเพลง แล้วพอมาทำซีรีส์มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ อยากสนุกไปกับเขาด้วย แล้วก็อยากทำให้ความฝันของมิวเป็นจริง
ขอบคุณมากเลย
ก็เลยเข้ามาช่วย ในบทที่คิดว่า มิวมั่นใจในตัวพี่กับพี่โน่พี่ตุ๊กกี้ด้วย
มั่นใจแน่นอนเลยครับ
ก็จะทำให้สุดความสามารถทำให้ความฝันนะครับเป็นจริงให้ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นผลงานที่ทำให้ คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จัก กับนักแสดงไทยซีรีส์ไทยนะครับ แล้วก็ความฝันของคนไทย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยินดีที่จะสานฝันให้กับมิวครับ
เครียดกว่าเดิมอีกตอนนี้
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
กว่าเดิมอีก
ให้ทุกคนมาเชียร์เลย อยากได้อะไรสั่งมา อ๋อ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
อ่ะในส่วนของนักแสดงทีมของเรา
ครับผม
อ่ะยังไง
ให้พี่มิวแนะนำทีละคนว่า
อันนี้ก่อนเลยอันนี้คนนี้ครับผม
สวัสดีครับ
มาข้างหน้าสิมาข้างหน้าตุลครับผม
ครับตุล
ก็ ของตุลนะครับผมเหมือนเราคุยกับทีม ตอนว่า cast ตัวละครเนี้ยมันควรจะเป็น แบบเป็นใครดีภาพในหัวเนี่ยศิลปินที่เรามองไว้คือใคร ผมบอกเนี่ยตัวละครเนี่ยอยากได้คนแบบตุลจังเลย
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีมงานก็แบบเอาไม่เอาใครไม่เอาตุลมาเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยติดต่อไปหาน้องแล้วคือปัญหาตอนแรกคือเหมือนน้องตอนแรกจะไป
ไปเรียน
ต่อ
ครับ
ก็
เราไม่พูดเองอ่ะ
โอเคก็เห็นว่าพี่มิวพูดเนี่ยครับก็ขอบคุณครับที่ทีมงานกับพี่มิวก็เห็น character sense ในตัวตุลครับผมแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ต้องแข่งขันกับคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะสู้เขาไหวได้ยังไง แต่ว่าต้องแข่งกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยเราอย่าห้ามเราห้าม spoil เยอะ
อ๋อ ขอโทษครับผมประมาณนี้ครับ
ไล่เรียงมา
แล้วก็นี่เป็นคิตตี้ครับผมเป็นหนึ่งในหมออยู่ในทีมครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้ ก็ของต้นหลิวเนี่ยมาตั้งแต่รอบแรกแล้วตั้งแต่ตอนรอบแรกแล้วก็แบบดีใจมากๆที่น้องยังอยู่กับเราในตัวโปรเจกต์นี้ครับ
ดีใจที่ยังอยู่เหมือนกันค่ะ
ให้เล่าให้ฟังดีกว่าว่าแบบบทใหม่กับบทเก่าต่างกันยังไงบ้าง ความรู้สึก
ความรู้สึกก็ยังตัวเป็นตัวคิตตี้เหมือนเดิมไม่ต่างมาก แต่ว่าก็จะมีแบบจุดที่มาคอยไกล่เกลี่ยทุกๆคน เพราะว่าทุกๆคนก็จะมีความเครียดในความเป็นหมออยู่ แต่คิตตี้เนี่ยจะเป็น character ที่จะมาเบรกความเครียดให้ทุกคน
ตัวละครนี้น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนฝากติดตามเชียร์ตัวละครนี้ด้วยครับ
มิวค่ะ อ่ะทางด้านพี่สิงห์พี่สิงห์มาร่วมแสดงกับเราด้วย
พี่สิงห์เชิญเลยครับ
สวัสดีทุกคนครับ พูดเองเนาะ
พูดเองพี่สิงห์เชิญเลยครับพี่
ก็นอกจากเรื่อง ซีรีส์ที่เป็นคนไทยระดับโลกแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเรื่อง Ocean Eyes นี่คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทะเลนะครับผมแล้วก็ ตอนที่ได้ยินข่าวว่ามีคนไทยตั้งใจทำซีรีส์เกี่ยวกับการอนุรักษ์เราก็ดีใจมากแล้วก็อยากมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วย ก็ขอให้มิวไปให้ไกลที่สุดนะฮะจะพยายาม support เต็มที่นะครับผม
ไปให้ไกลนี่คือไล่เรา
ไปเลย
ขอบคุณมากครับ
ผมเล่นบทอะไรนะปกรณ์
มิวคนนี้พี่อยากรู้เลย
หมอเปล่า
คนนี้มาทำอะไรเนี่ย
หมอเปล่าหมอเปล่า
ผม
ร้องเพลงซีรีส์นี้เปล่า
ผมมาเมื่อเช้าผมมาซื้อโจ๊กให้ลูก ผมเป็นรถพุทธทักเยอะอะไรเงี้ย
ก็เลยเรียกมา
ผมมาซื้อโจ๊กแล้วเขาเลยเรียกผมมาแต่งหน้า แล้วก็ลากผมไปบวงสรวง แล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย
แล้วผมก็มาโปรโมทเพลง
ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรเหมือนกัน
ที่มาโปรโมทเพลงใช่ไหม
เลือกสักบทดีมีเยอะ
แต่พี่มิวเขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวหางานให้ทำ เขาเห็นว่า ใช่คือผมไม่มีงานมา2 ปีเลยเขาสงสารเลยบอกกินข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะหางานให้ทำก็เลย
มิวให้เล่นเป็นอะไรครับมิวให้เล่นเป็นอะไร
พี่รู้เลยว่าพี่บทพี่เป็นอะไร
ไม่รู้ก็ผมมาซื้อโจ๊กให้ลูกเนี่ย ไม่รู้เลยครับ
ของพี่สิงโตจะเป็นตัวละครที่มีความลึกลับนิดหนึ่งเราอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่า
หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้เงี้ย
ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
อ๋อ
ผมรู้สึกว่า คือ physical พี่สิงโตเหมาะกับตัวละครนี้มาก
ต้องดีแน่ๆเลย
ต้องดีต้องดี
ต้องดีใช่
ดีพอๆกับมาซื้อโจ๊กนั่นแหละ
โอ้โหขอบคุณพี่มิวมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
พี่ตุ๊กกี้อ่ะพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้เป็นใคร
อะไรนะอะไรนะ
นางเอกนางเอกนางเอก
มิวแนะนำหน่อย
จะบอกพาสามีไปด้วยค่ะโอ้ยสามีเชิญค่ะ ในบทคือเราเล่นเป็นสามีภรรยาแล้วก็
เรื่องจริงเราเคยได้กันแล้ว
ดูโปรดิวเซอร์ด้วยยังอึ้งๆเลย
และสำคัญคือจะบอกว่าจริง ๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่วันนี้พี่ๆสื่อมวลชน เอาไมค์เตี้ยกว่าคน เพราะจะเห็นหน้าเพราะทุกครั้งที่ไปมาจะท่วมหัว จะบอกว่าอุ๊ยมีคนล้มค่ะ ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องมิวมากๆเลยนะคะ เพราะน้องมิวโทรหาพี่ตุ๊กกี้โดยตรงเอง ปฏิเสธเลย เพราะว่าไม่ได้เล่นหนังมา 6 ปี แล้วไม่เคยปฏิเสธเลยไม่ได้เล่นหนัง 6 ปี ไม่เล่นซีรีส์มาตลอดชีวิตไม่เคยเล่นละคร เป็นเรื่องแรกที่รับและสำคัญคือ ก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสพี่ตุ๊กกี้ได้แสดงความสามารถ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ชื่อตุ๊กกี้ทั้งเรื่องจริง ๆ เลยค่ะ แล้วขอบคุณมากที่ให้พี่ตุ๊กกี้มีโอกาสได้เลือกสามีเอง
เขาเป็นคนเลือกจริงนะเขาเป็นคนเลือกมา
ก็โจทย์คือเป็นผู้ชายที่สุขุม แต่มีความน่ารักในตัวเอง รักเมีย
โอ้โห
พี่รักเมียไหม
จะพยายาม
โอเคค่ะ
แต่ก็ดู
ต้องฝากด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่วิชาความรู้ที่มีอยู่ด้วยการแสดงจะทุ่มกับซีรีส์เรื่องนี้ให้ที่สุดค่ะ support มิวค่ะ พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิงานนี้มีตีกันไหมคะซีรีส์เรามีตีกันไหมเพราะว่ามาจากโฟคิงไงคะ
ครับผม
ยังไงบ้างคะ
น้องพูดเลยครับผมกลัวโดนตี
โอ้ย
ก็ เป็น บทที่ผมเรียกได้ว่าแปลกสำหรับผมมากเพราะว่ามันแตกต่างจากโฟคิงมากโฟคิงผมก็เล่นเป็นนักเลงใช่ไหมวันนี้ผมว่ามาเล่นเป็นผู้ช่วยหมอฮะก็ต้องเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการทำการบ้านนิดนึงครับผมก็
เต็มที่
เต็มที่ครับผมอยากลองครับดูครับผม
อย่าหันมาหาพี่หันหาผู้กำกับ
ไหว้ก่อนเลยดีกว่า
พี่ภูแล้วก็อา ขอเพลงสองเพลงเต้นโชว์ไปเลย
เรามาขายเพลงเลย
ค่ะก็ดีใจละค่ะที่ได้ยังอยู่ในเรื่องนี้เพราะว่า <laughs> ก็คือหนูอยู่ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็ขอบคุณพี่มิวด้วยที่แบบว่ายังนึกถึงหนูให้หนูได้มาเล่นอยู่ค่ะ
ของน้องอาอายคือไม่ต้องผมว่าทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่าน้องแบบมีความสามารถมากทั้งเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าแบบคือดีใจมากๆที่น้องยังอยู่ในโปรเจกต์กับเรานะครับยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่บี
สวัสดีครับ
พี่แจ็คพี่แจ็ค
สวัสดีครับ อาจจะไม่คุ้นหน้ากันนะครับผม
คุณ
ครับก็ยินดีที่ได้แสดงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ของแจ็คก็คือตั้งแต่รอบแรกเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ดีใจมากๆที่น้องยังอยู่ตรงนี้ครับ ขอบคุณแต่ของแจ็คคือ ต้องบอกว่า ทางทีม casting ครับผมคือแจ็คเป็นคนที่ฝีมือการแสดงคือแบบสุดยอดมากๆจริงๆอันนี้แบบต้องยอมรับมากๆก็เลยแบบดีใจมากๆ
แต่ผมขอโทษด้วยสัมภาษณ์อาจจะไม่เก่งนะครับ
เลย
เราเน้นฝีมือเน้นฝีมือการแสดง พี่บีมาพี่บีมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ไม่รู้จะจำได้ป่ะแต่ว่าพี่บีเคยเล่นละครตอนเด็กๆนะคะ ก็คือดลยาดาเล่เป็นชื่อ AB นะคะ ก็ไม่ได้กลับมาเล่นละครเล่นซีรีส์นานมากแล้ว ก็ขอขอบคุณมากที่ เลือกพี่บีมาเล่นเรื่องนี้
ยินดี
แล้วก็ยังไงฝากผลงานด้วยนะคะยังไงก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดค่ะ
ฝากเชียร์พี่บีด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ตลาดด้วยโปรดิวเซอร์ด้วยโปรดิวเซอร์
ถ่ายรูปแล้ว
โอเคถามทีมร่วมกับ
โอเคสัมภาษณ์ก่อน
Say something?
พี่มิวบอกว่าสัมภาษณ์ก่อนในส่วน
ดูดู Come here, please.
ในส่วนการร่วมงาน
ในส่วนการร่วมงาน
แนะนำหน่อยมิว
Hello, everybody. I just wanted to say, on behalf of all of us, the foreigners, that it is an honor to be here, and it is especially an honor to work with you, whose passion for this project has been so great. It's inspired all of us. And I want to thank and honor all of our cast, which are just fantastic. So we're looking forward to making a really great series. Thank you, Mew.
เดี๋ยวให้พี่ร่างแปลนะคะ
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงทุกท่านโดยเฉพาะคุณมิวนะคะ แล้วก็คาดหวังที่จะได้ร่วมงานได้เริ่มถ่ายเร็วๆนี้
อะไรทำให้ทุกคนทุกท่านนะคะตัดสินใจร่วมงานกับทาง
What makes you guys decide to join this project?
Well, the reason we joined it is because originally when we were told the story, we met with Taz and we met with Mew, and we were so overwhelmed by their passion for the project and the ideas that they had that they wanted to express, and that's one of the reasons why we wanted to be a part of it, because we felt it was a very special project. Most people have never seen anything quite like this, and Mew's love for animals and inspired us to be able to say, yeah, this is something we all want to be a part of and we want to make.
ก็คือตอนที่เขาได้คุยกับคุณมิวกับคุณทาดาค่ะเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ ก็ได้รู้สึกถึงแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเพราะว่าทั้งสองคนมีpassion ที่เยอะมากกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็ความรักสัตว์ของคุณมิวก็ได้แบบ inspire พวกทุกคนตรงนี้ให้อยากร่วมงานด้วย แล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยมีใครทำมาก่อนในส่วนเนื้อหา แล้วก็เขาเลยแบบรู้สึกว่าอยากทำ
อันในส่วนของ location อะไรต่างๆก็ถ่ายทำในประเทศไทยในส่วนของ location ต่างๆ
I'm in room
อาจจะอยู่ในทะเลหรืออะไรเงี้ย
606.
อยู่ในประเทศไทยหมดเลยไหม
So they're asking for the locations of the filming. If it's like Thai Ocean or like if we're filming Thailand versus another place.
Yes, we're shooting in Bangkok a lot of places. We're also thinking about other locations on the ocean. We haven't decided everything yet, but we are shooting everywhere.
ก็
And inside and in the ocean.
ก็คือในส่วนของ location สถานที่ถ่ายทำก็คือจะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดติดชายทะเลนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกว่าจะถ่ายที่ไหนบ้าง แต่ก็คือจะมีทั้งบนบกและใต้น้ำด้วยค่ะ
อ่ะกับความพิเศษของโปรเจกต์นี้ จะยิ่งใหญ่มากขนาดไหนคะ
So they're asking how big or how special is this project to you?
It's very big. Huge.
คิวเลย อ่ะพี่มิวรวบตึงเลยนะคะสุดท้าย
ครับผม
ฝากซีรีส์เรื่องนี้จะได้อันนี้รู้ช่องทางการ on air
อาจจะยังบอกไม่ได้บอก
โอเคอ่ะถ้างั้นรวบตึงเลยฝาก
ได้ครับผมก็ขอฝากทุกๆคนนะครับผมสำหรับซีรีส์ The Ocean Eyes นะครับก็ได้ทีมงานคุณภาพต่างชาติ แล้วก็ทีมงานคุณภาพนักแสดงไทยสุดยอดมากๆครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยเป็นซีรีส์ที่เราจะนำเสนอทั้งความสนุกสนาน ความดราม่านะครับผมแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเราอยากให้ทุกคนกลับมา connect กัน มากขึ้นหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาครับผมก็ขอฝากติดตาม The Ocean Eyes ด้วยนะครับก็จะถ่ายทำเร็วๆนี้ แล้วก็จะ on air ภายในปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
มีแนะนำอีกสามท่านให้กับคุณเอกใครบ้างผู้กำกับเลย
ได้เลยครับผม
อ่า
Yeah, so.